เขมรแม่งยิง บี เอ็น ยี่สิบเอ็ด ใส่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเสียชีวิตไปตกแปดคน ทั้งเด็กทั้งผู้หญิงตายทั้งครอบครัวเลย ผมก็เรียกร้องให้นักสิทธิมนุษยชนเนี่ย เรียกร้อง ช่วยเหลือ คนไทยประชาชนคนไทยเป็นพลเรือนที่โดนทหารเขมรมัน เข่นฆ่า ยิงจรวดใส่เรา คุณเงียบ คุณเงียบ ไม่ทำ อีที่จะทำนี่ไม่ทำ นะครับ แถมออกมาแก้ตัวว่า ไทยก็ ตอบโต้ เอาเครื่องบินไปทิ้งระเบิดเขาทันที ที่ไปทิ้งเนี่ยไม่ใช่อยู่เฉยๆเอาเครื่องบินไปทิ้งเขานะมันยิงใส่เราชิบหายไว้ป่วงอย่างนั้น เราต้องไประงับยับยั้งจุดต้นเหตุจุดที่มึงปล่อย กระสุนปล่อยจรวดมาใส่เรา โอ้ยแม่นพูดอะไรก็เข้าข้างเขมรตลอดผมว่าคุณแม่นย้ายไปอยู่เขมรเถอะวะ คุณย้ายไปอยู่เขมรเถอะอย่าอยู่เลยไอ้ห่า ประเทศไทยเนี่ยคุณย้ายไปอยู่เขมรเถอะ จะได้ไปเรียกร้องได้เต็มที่ไง นี่คุณกินเงินเดือนประเทศไทยอยู่นะภาษีประชาชนคนไทยอยู่นะ แถมมีหน้ามีตามีเกียรติได้เป็นสวด้วย คุณย้ายไปอยู่โน่นเถอะ อย่าอยู่เลยประเทศไทยอ่ะ นะครับ ย้ายไปเถอะ ไม่เข้าท่าจริงๆเลย ไอ้ห่า ผมก็ไม่อยากไปโต้เถียงกับผู้หญิงนะ นะครับ อีกคนก็ผู้ชายเป็นที่ปรึกษา สมาคมอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่ได้แฮปปี้กับไอ้สมาคมหานี่หรอก นะครับ เห็นด้วยกับอังคณา ว่าประเทศไทยทำนะผิด แหมตรรกะความคิดพวกคุณไอ้เหี้ยไม่น่าเป็นคนไทยอ่ะ นะ ผมว่าคุณไปอยู่เขมรเถอะเพราะคุณกินเงินเดือนไอ้มูลนิธิสมาคมไอ้ฮูแมนไรท์วอทหาอะไรเนี่ยนะครับ โอนสัญชาติไปอยู่เขมรเถอะ ขอโทษที่พูดแรง ผมก็ออกมาด่าอย่างนี้ นะตั้งแต่อาจารย์ที่เทิดทูนเขมรแล้ว นะครับ อาจารย์ชื่ออาจารย์อะไรก็ไม่รู้นะครับไอ้นักประวัติศาสตร์จอมปลอมหาอะไรเนี่ยนะครับ ผมก็ออกมาด่า ไอ้มรกต พยัคฆ์ประโคนผมก็ออกมาด่าอย่างเงี้ยนะครับอย่าต้องให้ด่าคุณอีกสองคนเลยปรับตัวซะนะ ปรับตัวซะนะไม่นั้นจะเริ่มด่าแรงแล้วนะเดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ย ไปด่าผู้หญิง แต่เพื่อความสง่างามคุณควรจะลาออกจากสวเลยนะ ไปเป็นอาสาสมัคร สิทธิมนุษยชนประจำกัมพูชานู่นไป ไปเลย ใครมาโพสต์ก็ไม่รู้ว่าให้รวมชื่อกันเรียกร้องให้ถอดถอนสว ผมเห็นด้วยนะ ถ้าเขาไปลงชื่อผมจะไปลงชื่อด้วยนะครับ ผมจะไปลงชื่อด้วย ช่องอีติ๊กมันบล็อกผมไปแล้วนะครับเพราะว่าไปพูด มูลนิธิสมาคมหาอะไรเนี่ยปล่อยอย่าไปง้อมันนะครับปล่อยมันอีติ๊ก นะฮะ ผมก็ไม่ง้อมันเหมือนกันนะครับ ปล่อยมันเหลือช่องเดียวเนี่ย ช่อง YouTube มิตรที่ ถาวรนะครับ ปล่อยมันเมื่อวานมันก็บล็อกผมครับ วันนี้มันก็บล็อกลบสิทธิ์ไปแล้วนะครับมึงก็ปิดกั้นกูไปเลยกูจะได้ไม่ต้องเล่นกับมึงอีกนะครับ โอ้ยผมปวดหัวกับอีติ๊กเหลือเกินนะครับ มันโฆษณาของมาผมจะสั่งสั่งของ มันก็ให้ปักหมุดอยู่นะผมก็ปักหมุดไม่ถูกปักหมุดไปบ้านใครก็ไม่รู้ จะแจ้งบ้านเลขที่จะสั่งของหน่อยนะครับผมเลยไม่เอานะครับผมไปใน ส่องสั่งทางช่องทางอื่นดีกว่านะครับ ผมเห็นด้วยครับถ้าเกิดว่าคุณอังคณาจะลาออกจากสว แล้วก็อย่าอยู่ประเทศไทยเลยครับ อย่าอยู่ประเทศไทยเลยเพราะว่าประเทศไทยมันทำอะไรน่าเกลียดน่าชังในสายตาคุณเหลือเกินนะครับ ไม่ว่าตำรวจทหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจะปราบ ปรามคนร้ายในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้คุณก็ร้องเรียน เรียกร้องที่ตำรวจทหารโดนลอบโจมตีโดนดักยิงโดนวางระเบิด ประชาชนตายไปห้าพันกว่าคนคุณไม่ออกมาเรียกร้อง คุณไม่ออกมาเรียกร้อง เรียกร้องให้แต่โจร นะครับ เรียกร้องให้แต่โจร นะครับ ไม่เข้าท่าเลยนะครับ เขารวมตัวกัน มันมีช่องทางผมก็ยังไม่ได้ศึกษากฎหมายนะครับถ้ารวมตัวกันแล้วก็ขอให้ ปลดสวได้ผมจะไปลงชื่อด้วยคนนะครับ ใครเป็นหัวขบวนก็นัดเลยนะครับนัดเลยนะครับผมจะไปปรากฏตัวนะครับ จะไปไลฟ์สดเชิญชวนประชาชนให้กัน ออกไปรวมตัวเรียกร้อง ลงชื่อกัน สองหมื่นชื่อ นะครับสองหมื่นชื่อส่งผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับว่าการกระทำของท่านเนี่ย ขาดคุณสมบัติการเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือเปล่า โอ้ย ผมว่ามันเกินแล้วครับ นะครับมันเกินแล้วครับตอนเนี้ย เขารวยแล้วนะคุณอังคณาเนี่ย เก็บค่าจอดรถทัวร์คันละสิบบาทเนี่ยผมว่าแม่นได้กี่ล้านแล้วก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าได้กี่ล้านแล้วนะครับ คุณอย่าทำอย่างนี้เลยนะ หวังดีกับประเทศไทยจริงๆมีอะไรมันจะ ทำให้เราเสียเปรียบ ก็กระซิบบอกกันโทรศัพท์บอกกันนะครับว่าเปลี่ยนวิธีได้ไหมอะไรได้ไหม นะ ก็ทำดิถ้ามีหัวใจรักชาติมีหัวใจว่าเราเป็นคนไทยแผ่นดินไทยคุ้มกะลาหัวให้เราได้อยู่ได้กินนะ ครั้งแรกมีเสียงไปเปิดผมก็บอกมันหนังกลางแปลงนะครับเขาก็พัฒนามีจอหนังขึ้นมานะครับ พวกเราก็บอกกันที่เราคนไทยนี่ อย่าไปเข้าข้างเขมร นะครับ คุณก็ออกมาเรียกร้องทีแหละ ผมก็บอกว่าตัดความช่วยเหลือกัมพูชาไปเลยนะครับไม่ว่าจะไปสร้างถนนงบประมาณนะครับไม่ว่าจะงบ ให้เด็ก กัมพูชาได้เรียนฟรีคุณก็ออกมาต่อต้าน ให้หากคนไทยยังไม่มีที่เรียนเลย คนไทยยังต้องกู้เรียนเลยกู้กยศ ยังไม่มีจะแดกเลยเสือกไปเห็นใจเขมร เอาไอ้งบนั้นไปให้ คนยากคนจน ได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือดีกว่างบมันตั้งเยอะนี่นะครับ ผมไม่เข้าใจคุณไปเห็นใจแต่คนที่มันเป็นศัตรูกับประเทศไทยเป็นศัตรูกับความสงบของประชาชนคนไทย นะครับ มันเปลืองเงินเดือนหลวงนะ ใหญ่นะครับ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยนะครับใหญ่นะครับ เป็นองค์กรอิสระด้วยนะครับแต่คนอื่นๆเขาก็ดี นะครับก็เห็นคุณเนี่ยนะฮะคุณอังคณา พอเลิก พูด มันทำให้อารมณ์ขึ้นนะครับ สุนัยอีกคน ที่ปรึกษา Human Rights Watch พวกนี้เขาได้เงินสนับสนุน จากต่างชาติเนี่ยนะครับ เขาได้เงินสนับสนุนจากต่างชาตินะครับ มันเลยต้องแสดงบทบาทหน่อย ด่าประเทศเรา เพื่อให้ต่างชาติเห็นว่าขนาดเขาคนไทยนะเขายังไม่เห็นด้วยคนไทยมันจะได้ดีในสายตาชาวโลก ดีในสายตาไอ้คณะกรรมการ นะครับ ไม่เข้าท่าเลยนะครับ ไม่เข้าท่า ผมว่า แสดงผลงานอย่างนี้ไม่เข้าท่า ผมมองในฐานะที่ผมเองก็ จบกฎหมายมานะ ผมมองว่าการที่ทหารหรือคุณกันจอมพลังที่เป็นชาวบ้าน เขาไปเปิดเพลง ไปฉายหนังกลางแปลง เพื่อบำรุงขวัญทหาร และประชาชนในพื้นที่ ไม่ผิดกฎหมายครับ แต่จะไปผิดหลักห้าอะไรของคุณเนี่ยผมไม่รู้นะครับเพราะผมไม่ใช่นักสิทธิมนุษยชน นะครับ